ย แม่ก็ใจร้อน
อาจจะยังไม่พร้อมแหละหนูว่า
ใช่ไหม
จิตใจยังน่า
นี่ลูกเขาก็พร้อมแล้วแม่นะ
โอ้
เนี่ยลองดูสิ คือสิ่งที่เจนนี่เขาทำมันไม่ได้เหมือนกับทางคนอื่นๆที่ทำนะเป็นแบบแม่ค้าคนอื่นเขาขายเพราะอันเนี้ย คือคุณไปนั่งขายเขาเลย ถูกไหม แม่ไม่รับ แม่เขาบอกเขาคุยกับ คุยเรื่องงานอยู่
ค่ะ
นะตอนนี้ น้องตูนมีอะไรจะขายหรือเปล่า มีสินค้าอะไรป่ะ
มีค่ะพี่หนุ่ม
น้องตูนว่า <laughs> น้องตูนผู้ประกาศข่าวของเราอีกหนึ่งท่าน
สวัสดีค่ะ
เป็นจังหวะที่เหมาะหรือเปล่าคะ
ได้เลยค่ะ
ครับเถอะน้องตูนว่า
เห็นน้องกำลังเครียดอยู่
ยังไงนะน้องตูนทำไมนะ
อ๋อไม่ค่ะ
ได้จังหวะนี้มันเหมาะใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ได้ครับ
อุ้ยขอโทษนะพี่ตูนมาจังหวะไม่ดีเลย
ไม่เป็นไรหนูร้องไห้ก็
ทำไม
นั่งเลย
ขึ้นตะกร้ามาแล้วค่ะไม่เป็นไร
นั่ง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 ก่อนทำไมน้องตูนทำไมนะ น้องตูนยังไงนะ
ขอบคุณค่ะพี่หนุ่ม
น้องตูนยังไงนะ
ตูนอ่ะเจนนี่พี่ตูนมีร้าน
ค่ะ
พี่ตูนมีร้านสักคิ้วค่ะ
ค่ะ
แล้วอยาก support น้องเจนนี่ตอนไลฟ์จะได้สวยๆเรามาเติมหางคิ้วกันนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ดีไหม
ได้200,000 บาทต่อหนึ่งคิวค่ะ
อุ้ย พี่หนุ่มช่วยเจรจาให้หน่อยค่ะ
ค่ะ ไปได้ไปได้ค่ะ
เอาไหม
ได้
น้องหลับเดี๋ยวพี่ให้ช่างสักให้ช่างพี่ตูนมือรางวัลเป็นแชมป์ระดับนานาชาติ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ไหม
นะ
ได้ได้ได้
โอเค
พี่ <laughs> หนุ่มขอบคุณ
ได้
ยินดีค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะน้องเจนนี่เดี๋ยว
ค่ะ
โอเค
ติดต่อกับน้องเจนนี่ทางไหนดีคะทีมงาน
ทางเลยค่ะตรงนี้เลยค่ะ
โอเคขอบคุณมากเลย
โอเค
พี่คะช่วยบอกพี่หนุ่มโอนเงินก่อนปิดรายการหน่อย
พี่หนุ่มคะพี่หนุ่มโอนเงินให้น้องหน่อยค่ะ
โอเคเดี๋ยวจัดการ
ทำเพื่อหนู
ได้ โอเค
ขอบคุณมากค่ะพี่หนุ่มขอบคุณนะคะน้องเจนนี่
ขอบคุณนะครับ คือแกมายืนดูอยู่นานมากเลยเนี่ยโอเค
ไม่เราจังหวะมันแบบว่าจังหวะไม่ดีก็เลยแบบ
ค่ะ
โอเค
เกรงใจขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณนะครับน้องตูนครับ
เดี๋ยวคุยกับทีมงานต่อนะคิ้ว
ได้ค่ะ
นะ
สวยๆตอนไลฟ์สด
โอเคนี่กำลังประสานทางฝั่งคุณแม่ให้อยู่
นั่นสิคะ
แต่ว่าหนูว่าหนูรู้จักแม่ดีแกน่าจะไม่พร้อมแล้วก็ไม่สะดวกคุยกับใครอยู่แล้วค่ะยกเว้นว่า มันอาจจะต้องใช้เวลาเพราะว่าตอนนี้มันเพิ่ง4 วันเองค่ะพี่
โอเคได้นะครับ
ส่งกำลังใจให้นะคะ
อ่ะ งั้นประมาณนี้เนาะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับน้องตูนครับขอบคุณนะครับโอเคแวะเข้ามาเยี่ยมนะฮะ น้องตูนแวะเข้ามาเยี่ยม ประมาณนี้นะ
ยังไม่ปิดรายการใช่ไหมคะ
จะขายอะไรกัน
ไม่ให้พี่โอนก่อนปิดได้ไหมคะ
เดี๋ยวปิดปุ๊บเดี๋ยวจะโอนไปให้ ฝ่ายบัญชีส่งมายัง
หนูไม่เป็นไรโอนสดมาก่อนค่ะหนูโอนคืนก็ได้ค่ะถ้าขาดเหลือตรงไหน
สุดยอดจริงๆเอาโอเคประมาณนี้เดี๋ยวจบรายการเดี๋ยวไปว่ากันไปเคลียร์กันนะฮะ
ค่ะได้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณเจนนี่มาก
ขอบคุณค่ะ
นะครับแล้วก็อย่าลืมนะโอ้ลืมไปเลยวันนี้มีวิธีของน้องฉัตรนะครับ
นี่ค่ะวันนั้นนอนหลับอยู่หนูปักตะกร้าให้ได้ไปประมาณ4
คุณที่ว่าแบ็กซี่
ล้านตื่นเลยค่ะ
วิสีน้องฉัตรเนี่ยเหรอ
ไม่ได้มาที่บ้านด้วยค่ะ
น้องฉัตรเนี่ยนะโอเคพอดีว่าแบ็กซีดนะ
ใช่
มีกำพริกเพียง
อันนี้เข้าหนูหมดแล้วค่ะ
กำพริกเพียงเข้ายัง
เหลือแค่กล่องสีเหลืองยังไม่เข้า
กำพริกเพียงเอาไปเข้าได้นะ นี่นะเลอแปงนะ เลอแป้งนะโอเค ประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับก็ เดี๋ยวลองติดตามเจนนี่แล้วกันว่าคืนนี้มีใครไปไลฟ์บ้าง
เยอะเลยค่ะ
จะเริ่มกี่โมงวันนี้
วันนี้เดี๋ยวกลับไปกินข้าวเล่นกับลูกแป๊บเดียวก็ขึ้นเลยค่ะ ใช่
ประมาณสัก
4 โมงค่ะ
4 โมงขึ้นแล้วเนาะ
โอ้ย5 โมงแล้วกันวันนี้ขอ5 โมง
แต่วันนี้มีป๋องกระพลไปนะ
โอเคค่ะ
โอเคนะครับสุดท้ายนี้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่าตอนนี้ใครขายดีที่สุดครับ
พี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะ ที่สุดค่ะที่สุดแล้ว
กี่นาทีนะ10 นาทีใช่ไหมเท่าไหร่นะ
10 นาที 19 ล้านบาทและตะกร้ายังไหลหนูเช็คหลังบ้านเกือบ30 ล้านบาทค่ะ
แต่พี่ณวัฒน์อ่ะ
ขายไม่ได้เลยสักออเดอร์เลยค่ะไม่รู้ทำไม <laughs> พี่เป็นอะไรกันคะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ